วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพบหารือทวิภาคีกับดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในโอกาสเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดเผยว่าการมาเยือนมาเลเซียในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายสามารถยกระดับความร่วมมือได้หลากหลายมิติทั้งอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลการท่องเที่ยวและการพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้ของไทยและภาคเหนือของมาเลเซียให้เป็นพื้นที่ทางการค้าเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนและส่งเสริมการสร้างรายได้รวมถึงการสร้างงานในพื้นที่โดยสิ่งที่สำคัญคือการเร่งขับเคลื่อนแผนการก่อสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อเชื่อมโยงและอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างกันเช่นสะพานสุไหงโกลก2และการขยายด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อเพิ่มตัวเลขเป้าหมายทางการค้าและอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนระหว่างสองประเทศทั้งนี้จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อพูดคุยกันเพื่อให้สัมฤทธิ์ผลโดยภายใน1 เดือนต้องมีแผนงานชัดเจนว่าจะทำอย่างไรบ้าง
ก็ถือว่าการมาเยือนมาเลเซียครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายเพราะว่า ท่านนายกอันวาอิบราฮิมเองก็มีความคิดก้าวหน้าแล้วก็เข้าใจบริบทของ การทำงานว่าการทำงานเราต้องมีเป้าหมายระยะเวลาที่ชัดเจน ไม่ใช่มาแค่คุยกันเฉยๆนะครับตรงนี้ก็เชื่อว่าเราจะสำเร็จผลได้ในหลายๆโครงการหรืออย่างน้อยก็มีแผนงานที่ชัดเจนที่จะ ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามผลงานได้ครับ
นายกรัฐมนตรียังชื่นชมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียว่ามีแนวคิดก้าวหน้าและเข้าใจบริบทการทำงานว่าต้องมีเป้าหมายและกรอบเวลาทำงานที่ชัดเจนจึงเชื่อว่าจะสำเร็จผลได้ในหลายๆโครงการหรืออย่างน้อยก็มีแผนงานที่ประชาชนได้รับทราบอย่างชัดเจนสามารถติดตามได้และเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางจากประเทศมาเลเซียไปยังสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสเยือนอย่างเป็นทางการเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในด้านต่างๆและจะพบหารือกับภาคธุรกิจของสิงคโปร์เพื่อส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมด้วยทางนี้สิงคโปร์เป็นประเทศสุดท้ายที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเยือนในรอบนี้ผมธิดาทิพยานนท์รายงานจากประเทศมาเลเซียค่ะ